ศีลข้อหนึ่งศีลข้อสองศีลข้อสามเกี่ยวกับ ทวารทั้งห้า ที่สัมผัสกับโลกทั้งโลกและก็มีอัตตาเป็นของเรา ครบแล้วสามข้อ เรียนรู้โลกกับอัตตาแล้วโลกเราก็สัมผัสสัมพันธ์กับสัตว์สัมผัสสัมพันธ์กับของ ตั้งแต่ดินน้ำไฟลมกับพืช วัตถุรูปกับพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆเพราะถ้าเราเรียนรู้สารัตถะของชีวิตที่เราจะสัมผัสเกี่ยวข้องกับอะไรเหล่านี้แล้ว สัมผัสกับสัตว์เรามีหวังประโยชน์ ด้วยสัตว์ทั้งปวงอยู่ สัมผัสกับข้าวกับของเราไม่มีทุจริตกรรมคุณอยากมีข้าวมีของจะเป็น ของที่เป็นวัตถุของที่เป็นพืชพันธุ์ธัญญาหารคุณก็สร้างขึ้นมาเอง ไม่มีทุจริตกรรมสัมผัสอันที่สามข้อศีลข้อสามตาหูจมูกลิ้นกายตัวนี้ลึกซึ้งมาก มันหลงสุขหลงทุกข์หลงความมีตัวตนมีสุขมีทุกข์คือความมีตัวตนคนหมดสุขหมดทุกข์คือความหมดตัวหมดตนเป็นคนรู้ความจริงตามความเป็นจริงสัมผัสรูปรู้รูปสัมผัสเสียงรู้เสียงสัมผัสกลิ่นรู้กลิ่นสัมผัสรสรู้รสสัมผัสเสียดสีเย็นร้อนอ่อนแข็งรู้อันนั้นตามจริงเท่านั้น ไม่มีเวทนาสอง ไม่มีเวทนาชอบไม่ชอบผลักดูดไม่มี